นั้นในก่อนที่ทรัมป์ นะครับสอบตกไปนี่ครับมีเวลาสี่ปี ที่ศึกษาข้อผิดพลาดของตัวเอง แล้วก็ศึกษาความผิดพลาดของทรัมป์ ไอ้ของของไบเดนนะครับทรัมป์จึงมาในแคมเปญใหม่นะครับ ซึ่ง ทำคะแนนเสียงอย่างถล่มทลายนะดังนั้นทรัมป์เนี่ยทำการบ้านมาเป็นอย่างดี นะในการเอาชนะไบเดน และหลังจากเอาชนะเป็นผมเชื่อว่าทรัมป์เองก็คิดแผนไปแล้วว่าถ้าหลังจากเข้ามาเป็นประธานาธิบดีแล้วเนี่ย ทำยังไงดีถึงจะ นำอเมริกากลับสู่ความยิ่งใหญ่ แล้วก็ไม่ต้องห่วงคะแนนเสียงสมัยหน้าด้วยเพราะยังไงก็สมัยเดียวดังนั้นก็เรียกว่า zero sum game ใช่ไหมครับ คือเกมนี้ไม่มีอะไรจะเสียแล้วสำหรับทรัมป์สี่ปีจากนี้ไปนะทรัมป์มีเวลาที่จะพิสูจน์ผลงานตัวเองแล้วก็พิสูจน์ความเชื่อตัวเอง โดยที่ไม่ต้องแคร์อเมริกันชนซะด้วยซ้ำถ้าไม่ได้ทำอะไรผิดจนถูก impeachment เนี่ยทรัมป์ก็จะอยู่บริหารอเมริกาไปอีกสี่ปีฉะนั้นสี่ปีหลังจากนี้ไปนะเราจะต้องเจอกับความบ้าๆบอๆของทรัมป์ ไอ้เรื่องที่ทรัมป์พูดทรัมป์อาจจะไม่ทำแต่ไอ้เรื่องที่ทรัมป์ทำอาจจะไม่ได้พูด แต่เป้าหมายนะครับป่วนโลกครับ ถ้าโลกยังพัฒนาแบบนี้อเมริกาตกขบวนแน่ดังนั้นวิธีเดียวคือต้องทำให้โลกนี้สะดุด ผมจึงตั้งหัวข้อนี้ว่า อเมริกาเปิดเกมป่วนโลก มีใครกล้าพูดแบบนี้ไหมไอ้นักวิชาเกินอ่ะโดยเฉพาะไอ้ ด็อกเตอร์ส้นตีนอะไรคนหนึ่งอ่ะไอ้เชี่ยนี่แม่งมั่วตลอดอ่ะ เออนะครับ อ่า วันนี้นะ ทำลังเล่นในเกมที่ว่ามีทางเดียวคือวันนี้กูไม่มีอะไรจะเสียละ หนี้ก็ท่วมเงินก็ท่วมเงินก็เฟ้อนะครับถึงกำหนดชำระเงิน สินค้าก็ไม่มีโรงงานอุตสาหกรรมก็ไม่มีฉะนั้นวันนี้ทำไม่สนใจเลยนะ กู America first ท้ายสุดนะ ไม่ได้อะไรเลยนะ ทำกูขอได้ทวีปอเมริกามาอยู่ในการครอบครองโดยการนะครับใช้กำลังยึดเม็กซิโกและใช้กำลังยึดแคนาดา รวมทั้งกรีนแลนด์ เพราะนี่คือแผ่นดินเดียวกัน ส่วนจีนจะเป็นเจ้าโลกมึงก็เอาไปครึ่งหนึ่งโลกจะกลับด้านในอดีตนะครับโลกจะเป็นไปสองข้างฝั่งอเมริกากับฝั่งรัสเซียเราอยู่ติดรัสเซียนะแต่เราเสือกไปอยู่ฝั่งอเมริกาญี่ปุ่นญี่ปุ่นนี่หลายประเทศนะครับอยู่ติดกับจีนอยู่รัสเซียแต่เราไปอยู่กับอเมริกา นั่นคือผลพวงจากสงครามโลกครั้งที่สอง แต่โลกวันนี้ต่อไปครับ มันจะอยู่ฝั่งใครฝั่งมันอีกครั้งหนึ่งครับโลกจะแบ่งเป็นสองขั้วเหมือนเดิมก็เป็นขั้วและขั้วบริกส์กับขั้วอเมริกันอเมริกันอาจจะโดยยอมโดดเดี่ยวอาจจะเป็นประเทศที่ปิดประเทศก็ได้แต่ว่ากู จะมีอะไรครับมีอเมริกาเหนืออเมริกากลางอเมริกาใต้ อย่างน้อยก็ยังยังทำให้อเมริกายิ่งใหญ่อยู่อีกสิ่งอีกซีกโลกหนึ่งดีกว่าไม่เหลืออะไรเลย นะครับท้ายสุดครับเมื่อถึงเวลานั้น จีนก็ต้องขึ้นมาเป็นเจ้าโลกอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ แต่ ก็อย่างน้อยจะให้จีนไปไวเกินมันก็ไม่ดีต้องทำยังไงได้เกิดการสะดุดนี่คือผลวันนี้ทำไมอเมริกาถึงเริ่ม ยุทธศาสตร์ในการป่วนเศรษฐกิจโลก เศรษฐกิจโลกยิ่ง วุ่นวายเท่าไหร่มันก็เป็นประโยชน์แก่อเมริกาเท่านั้น เพราะอเมริกายังมีอาวุธอยู่คือกูพิมพ์เงินได้เองและโลกทั้งโลกยังต้องใช้ภาษาอังกฤษแล้วก็ใช้เงินดอลลาร์ในการซื้อขายแลกเปลี่ยน แต่ถ้าอเมริกาไม่ทำอะไรเลยปล่อยให้บิกเดินไปด้วยความรวดเร็วโดยไม่มีอะไรสะดุดวันหนึ่งโลกหยุดใช้ดอลลาร์และหันไปใช้เงินสกุลใหม่ที่มีทองคำค้ำประกันนั่นคือการล่มสลายของ อเมริกา เออนะครับ อ่ะดังนั้นวันนี้นะ ทำให้เนทันยาฮูนะมาเยือน เป็นคนแรกนะครับ ในฐานะประธานาธิบดีจากประเทศอื่น เนทันยาฮูคือคนอะไรครับคือคนที่หมดวาระแล้วด้วยซ้ำ แต่กลับได้สิทธิ์ในการมาเยือนอเมริกาเป็นชาติแรก มันแปลว่าอะไรครับ เมื่อกี้ก็เห็นอยู่เลยครับว่า เอ ไอ มันก็บอกเลยว่าอเมริกาให้ความสำคัญ นะครับกับอิสราเอลเป็นอันดับหนึ่งไง จุ๊จู จุ๊จูเห็นหรือยังฮะเออเห็นไหมครับ อันนั้นอะไรอะไรอย่างที่เราเห็นมันคือการละครนะครับ วันนี้นะเล่นบทแล้วครับเหมือนกับบีบยาฮูให้ปล่อยตัวให้ยอมเจรจา นะเพื่อแล้วเพื่อจะแลกตัวประกันครับเพื่ออะไรเพื่อสร้างความชอบธรรมไง แต่สิ่งที่ชาวโลกเห็นไหมครับ ไอ้เหี้ยตัวประกันที่ถูกกลุ่มฮามาสจับไปสุขภาพดีอ้วนท้วนสมบูรณ์หน้าตาร่าเริงแจ่มใสแต่ตัวประกัน นะครับ ของอิสราเอลที่ปล่อยมาเป็นครับ แม่งอย่างไม้เสียบผี เต็มไปด้วยโรคสุขภาพทรุดโทรมผอมแห้งแล้งน้อยซี่โครงบานโรคผิวหนังเต็มตัวเห็นไหมครับ นี่เห็นแล้วว่าความมีมนุษยธรรมมันต่างกันนะไปกล่าวหาว่าเขาเป็นกลุ่มก่อการร้ายแต่ดูที่ครับเขาดูกับ ตัวประกันที่เขา จับไว้กับไอ้ประเทศที่พูดถึงเรื่องคุณธรรมดูแล ตัวประกันนี่ครับมันคนละเรื่องไหมครับพี่น้อง นี่ นะ นะดังนั้นวันนี้นะผมเชื่อเลยว่า โลกจากนี้เป็นต้นไปนะทำต้องต้องเปิดทุกอะไรก็แล้วแต่ที่จะให้โลกปั่นป่วน ถ้าโลกเดินไปโดยสงบอเมริกาจะถูกทิ้งไว้ข้างหลัง เออนะครับดังนั้นวันนี้นะคุณลองดูนะ วันนี้ เรายังไม่มีการเตรียมการอะไรเลยแต่จีนรู้ตัวไงบอกแล้ววันนี้จีนถึงทำฟู้ดแบงค์มาเรียบร้อย นะครับ อ่า เตรียมเตรียมทำฟู้ดแบงค์เพื่ออะไรเพราะรู้อยู่แล้วว่ายังไงก็แต่สงครามเลี่ยงไม่ได้ แต่ อเมริกาจะเปิดก็ศึกในวันที่พร้อมแต่วันนี้อเมริกายังไม่พร้อม เออแต่วันนี้คุณเห็นไหมว่าอเมริกันมันกำลังเสื่อมโทรมทุกด้านแม้กระทั่งด้านความปลอดภัยแต่แม้วันนี้อเมริกาไม่ใช่เป็นประเทศที่ปลอดภัยอีกต่อไปแล้ว นะคุณดูดิเทคโนโลยีอเมริกันมันเครื่องบินตกเครื่องบินชนกันอะไรมากมายไปหมด นะครับการเดินเที่ยวตามท้องถนนไม่ใช่สิ่งที่ปลอดภัย นี่ลูกผมจะชวนไปเที่ยวแต่ผมยังไม่อยากจะไปเลย ผมว่าเที่ยวในฝั่งเอเชียเที่ยวจีนเที่ยวญี่ปุ่นเที่ยวเกาหลีนี่ผมว่ายังเที่ยวสนุกกว่าไปเที่ยวแถวยุโรปวันนี้เต็มไปด้วยอาชญากรรม เนี่ยนะอ่าดังนั้น จับตาดูเลยว่าผมว่าโลกจะวุ่นวายมากทรัมป์จะเริ่มจากการขู่ก่อน เพราะเป้าหมายของทรัมป์อยู่ที่จีนแต่จะลุยเลยมันก็ไม่ค่อยมั่นใจดังนั้นวันนี้ยับยับไปก่อนเพื่อจีนจะเจรจา จึงเปิดด้วยแค่ขึ้นภาษีบางรายการ นะครับแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเอง ความจริงจีนควรจะโดนหนักสุดใช่ไหม กลายเป็นโดนเบาสุด เออไอประเทศที่ไม่ควรจะโดนเนี่ย เนี่ยเห็นว่ามึงดูเลยขนาดเนี้ย ชายแดนติดกับกูเพื่อนบ้านกูกูยังขึ้นแม่ง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลย นี่คือการขู่ตามสไตล์ของคาวบอย ใช่ไหมครับ เออ ครับ วันนี้นะครับ คุณสังเกตดูนะครับในสงครามหลายๆครั้งสงครามโลกในอดีตนะครับมันจะเกิดขึ้นในช่วงที่เศรษฐกิจโลกกำลังแย่มาก นั่นคือจุดระเบิดไปย้อนดูประวัติศาสตร์ได้ในโรมัน ออตโตมัน หรือแม้กระทั่งเยอรมัน นะครับไอ้มันๆเนี่ยนะครับเกิดในครับเกิดในช่วงที่เศรษฐกิจมันแย่มากๆเศรษฐกิจโลกกำลังปั่นป่วนวุ่นวาย นะครับนะ มันก็จะเป็นเหตุ เพราะอะไรครับ เพราะว่าจะต้องการสร้างความชอบธรรม เออนะดังนั้น สิ่งเดียวที่อเมริกาต้องการคือเอาชนะจีน เพราะถ้าชนะจีนได้ชนะรัสเซียชนะอิหร่านเนี่ยแต่ถ้ายังปล่อยให้จีนอยู่สุขสบายนะไม่มีทางที่จะเอาชนะรัสเซียกับอิหร่านได้เลย เออเพราะตัวแทนนะวันนี้โลกใช้สงครามตัวแทนเนี่ยตัวแทนในการแพ้หมด คุณที่ดูดิขนาดอิสราเอลเนี่ยรบกับอะไรนะฮามงฮามาสเป็นกองกำลังเท่านั้นเองครับยังทำอะไรไม่ได้เลยไง เออยังไม่มีวี่แววเลยว่าจะเผด็จศึกได้ครับก็ยังแค่ก็ฟ้องลองเกาหลองปองแปง ดังนั้นผมเชื่อเลยว่าทรัมป์เนี่ยมีเวลาสี่ปีที่สอบตก และได้ทำการบ้านมาเป็นอย่างดี ดังนั้นวันนี้ สิ่งที่ทรัมป์จะทำนี่ น่าจะเป็นเรื่องใหม่ทั้งหมดนะ เพราะเรื่องเก่าๆมันรู้แล้วนี่ว่ามันไม่ได้ผลนะ แล้วในวันนี้จะต้องเล่น ตามความเชื่อของทรัมป์ทรัมป์ไม่มีข้อกดดันเลยเลยเพราะว่าสมัยหน้ากูไม่สนแล้ว นะกูไม่มีสิทธิ์ที่จะกลับมาอีกแล้วงั้นไม่จำเป็นเลยว่าสมัยหน้าจะสอบได้สอบตก สนอย่างเดียวว่าถ้าเกิดทำได้สำเร็จก็ยิ่งใหญ่ไปเลยเป็นซูเปอร์ฮีโร่ไปเลยถ้าทำล้มเหลวก็ อะไรมา zero sum game ไม่สนใจอะไรอยู่แล้วนี่เออใช่ไหมครับ แล้วอายุทรัมป์ก็ขนาดนี้แล้วนี่ฉะนั้นความสนุกของที่เหลือของทรัมป์ก็คือนี่แหละครับ ทำรู้แล้วสิ่งหนึ่งครับที่ต้องทำให้ได้คือสร้างความปั่นป่วนเลยผมเริ่มเล็งแล้วนะว่าการที่ทำให้ยาฮูเข้าไป คุยเป็นประเทศแรกเนี่ย มันต้องมีนัยยะเกี่ยวกับตะวันออกกลางแน่เพราะตะวันออกกลางคืออะไรครับคือแหล่งพลังงาน เออ น่าจะมี นัยยะมาก ในการยุทธศาสตร์การขับเคลื่อนของอเมริการอบนี้เพราะว่ายาฮู ถึงแม้ว่าจะหมดวาระไปแล้วเนี่ยยังได้รับการ เข้ามาคุยเป็นชาติแรกแสดงก็ต้องมียุทธศาสตร์ร่วมกัน และที่สำคัญคือยุทธศาสตร์ที่มีความสำคัญมากคือตะวันออกกลางเพราะอะไรเพราะนั่นคือแหล่งพลังงานที่มหาศาลมากถ้าเกิดยึดครองพลังงาน นับในตะวันออกกลางได้นี่เศรษฐกิจโลกก็เป็นอัมพาต ใช่ไหมครับ ดังนั้นจำเป็นจะต้อง ผมเชื่อว่าเป้าหมายอเมริกาไม่มีทางทิ้งตะวันออกกลางแน่นอน แล้วอะไรครับ ประเทศจีนยิ่งใหญ่ขนาดไหนแต่จีนก็มีจุดอ่อน ใครรู้บ้างจุดอ่อนของจีนอยู่ตรงไหน อ้าวนักเรียนตอบ ครับ มีชัยนี่ใครเอ่ย วิเคราะห์เก่งก็ไม่ลงเลือกลงครับแต่สอบตกครับ พี่ไปอยู่ไหนมาครับผมสอบตกสองรอบแล้วไม่ลงเลือกที่ไหนแล้วลงไปแล้วสองรอบ แต่สอบตกตลอด อ่ะ ฉะนั้นถ้ายังไม่รู้จักผมอย่า นะครับ การเลือกตั้งนะครับ มันไม่ใช่เป็นคำตอบสุดท้ายนะคนเราจะช่วยชาติไม่จำเป็นต้องเป็นสสเพราะสสหลายคนมันขายชาติ เออ นะจีนนะจุดอ่อนของจีนครับ มันก็คือจุดแข็งของจีนนั่นแหละ จีนเป็นประเทศที่ใหญ่มาก ประชากรเยอะมาก นั่นคือจุดแข็ง แต่ก็เป็นจุดอ่อนที่อะไรครับจีนเป็นประเทศที่ขาดแคลนพลังงาน จีนต้องพึ่งพาพลังงานจากนะครับ รัสเซีย กับตะวันออกกลาง อ่านะครับดังนั้นวันนี้นะครับ วิธีเดียวที่จะทำให้จีนอ่อนแอลง ต้องทำยังไงก็ได้ ให้จีนได้รับกระเทือนทางด้านเศรษฐกิจ นี่เหตุผลทำไมจะต้องเอาช่องแคบ เพราะช่องแคบ มันมีความสำคัญต่อเส้นทางเดินเรือของจีน แล้วจีนถ้าเกิดว่าเราสามารถสกัดจีนนะให้ขาดแคลนพลังงานเนี่ย มันก็สะดุดอยู่แล้วใช่ไหมครับเส้นทางเดินเรือก็จะทำให้เศรษฐกิจจีนสะดุดและการบริโภคของจีนเป็นการประเทศที่บริโภคพลังงานมหาศาลมาก นะดังนั้นผมเลยเชื่อว่าทรัมป์จะต้องดำเนินทุกยุทธวิธีที่จะให้จีนสะดุดให้ได้ มันไม่มีอะไรดีไปกว่าการสร้างความปั่นป่วน โดยเฉพาะเรื่องเศรษฐกิจ แต่วันนี้กำลังหาวิธีอยู่ นะใช้วิธีการปิดล้อม เพราะอะไรครับ เส้นทางการค้าทางการของโลกเนี่ยมันต้องพึ่งช่องแคบที่มีอยู่สี่ช่อง นะ ดังนั้นไอ้จุดเป้าหมายของอเมริกาคือต้องยึดครอง นะกรีนแลนด์มีความสำคัญมากในทะเลเหนือใช่ไหมครับสกัดอิทธิพลของรัสเซียด้วย นะถ้าได้ช่องแคบปานามาก็สกัด นะที่จะเอาช่องแคบปานามากลับมันก็อ้างเป็นของกูกูเป็นคนขุดเห็นไหมครับก็คือ ไอ้นี่จิงโกพูด ใช่ไหมครับเป้าหมายทั้งหมดนะครับก็เพื่ออะไรครับพุ่งเป้าไปทำไงก็ได้ ให้เศรษฐกิจจีนสะดุด นะ ถ้าเกิดจีนมีปัญหาเรื่องพลังงานเมื่อไหร่นะมันจะกระทบ นะทั้งอุตสาหกรรมและก็การบริโภค เพราะประชาชนจีนวันนี้เยอะมากแล้วก็ใช้พลังงานกันมากแล้วประเทศจีนกำลังเจริญเติบโตฉะนั้นการใช้พลังงานนี่เป็นเรื่องสำคัญมากจีนนี่ก็รู้ตัวกันถึงต้องหนีไปใช้ไฟฟ้าครับ หลีกเลี่ยงการใช้ปิโตรเลียมแต่ท้ายสุดยังไงแล้วแต่ปิโตรเลียมก็ยังมีความสำคัญไปอีกระยะหนึ่ง ต่อมานะครับ เส้นทางสายไหม ที่จีนพยายามจะสร้างการขนส่งระบบรางยังไม่เสร็จนะ จะเสร็จสมบูรณ์นู่น ปีแล้ววะ น่าจะอีกหลายปีอยู่เหมือนกัน กว่าจะเชื่อม ยุโรปกับเอเชียได้เนี่ยต้องใช้เวลาแล้วที่มันคือ มีหลายช่วงที่ยังเชื่อมไม่ได้ ใช่ไหม อ่าดังนั้นถ้าเกิดว่าจีนเส้นทางสายไหมยังไม่สมบูรณ์แล้วสหรัฐอเมริกาตัดเส้นทางลำเลียงพลังงานแล้วก็เส้นทางการค้าของจีนได้ นะจีนก็จะวุ่นวายพอสมควรเพราะอะไรครับเพราะวันนี้ประชากรจีนเนี่ยกำลังติดเสพติดการบริโภค นะครับถ้าเกิดเศรษฐกิจสะดุดเกิดปัญหาเศรษฐกิจทางด้านเศรษฐกิจในประเทศจีนนะครับจีนก็อาจจะทรุดเลยนะเพราะว่าก็อย่างที่บอกว่าในจุดแข็งก็คือจุดอ่อนประชากรเยอะแล้วก็กำลังเริ่ม เลือกงานเริ่มเสพติดการบริโภคนะครับนะครับเริ่มใช้จ่ายเกินตัว ใช่ไหมครับอุตสาหกรรมใช่ไหมที่ทำให้จีนสะดุดก็คืออะไรอสังหาริมทรัพย์เห็นไหมที่สร้างกันอย่างไรท้ายสุดก็ฟองสบู่แตก อ่านั้นก็เลยมองดูแล้วครับว่าผมเลยวิเคราะห์ว่ามาตรการแรกที่ทำมาใช้เนี่ยก็คือเริ่มคืนนี้ นะ <coughs> ครับ เพราะนั้นท้ายสุดนะครับสิ่งที่เชื่อได้คือครับอเมริกา กับไซออนิสต์ คือกระเป๋าเดียวกัน แต่ไม่ว่าจะอะไรก็แล้วแต่นะ คนที่ครอบครองอเมริกาก็คืออิสราเอล ก็คือกลุ่มทุน ที่เป็นไซออนิสต์ มาดูจากความสำคัญที่ทรัมป์ยังให้น้ำหนัก กับอิสราเอลเป็นอันดับแรก นะดังนั้น ผมเชื่อว่าโลกอย่างนี้เป็นต้นไปจะปั่นป่วนมากในเรื่องสงครามทางด้านเศรษฐกิจการค้าไทยเราโดนอยู่แล้ว นะแล้วเรื่องของพลังงานนี่ผมว่าน่าจะเป็นตัวแปรมาก